ครับก็ยางยืดที่ทุกท่านจะทำเป็นยางยืดชื่อยางยืดลูกโซ่นะครับลูกโซ่สองก็เราจะทำกันด้วย pattern ด้านหน้าด้วยการเริ่มด้วยการเรียงวงยางตาม pattern กระดาษนะครับก็คือสามสิบห้ากองกองละห้าเส้น
วันนี้เอามาทำยางยืดนะครับเป็นเครื่องออกกำลังกายให้ผู้สูงอายุ
ใช่
อย่างที่เราทราบกันว่าดรเมธีก็จะทำยางยืดบริหารสำหรับคนพิการสำหรับเด็ก แล้วก็วันนี้ก็ผู้สูงอายุ
ครับ
แต่ละแต่ละแต่ละกลุ่มแตกต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับเจ้ายางยืดนี้
นะครับก็จะแตกต่างตาม ความแข็งแรงของของกล้ามเนื้อเขานะครับก็ถ้าเด็กก็จะมีจำนวนยางวงยางที่น้อยกว่าแล้วก็สั้นกว่าแต่ผู้สูงอายุก็จะมีจำนวนยางที่มากเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้หนักขึ้นเกิดแรงต้านได้ออกกำลังกายครับ
ครับอืมอืมครับ ครับ ครับ อ๋อ ครับเป็นไงยากยากไหมครับ
ที่แรกยาก
ครับ
ได้แล้ว
ได้
เพลินแล้ว
ที่ตอนนี้เพลินแล้วอ๋อตรงไหนตรงไหนที่เพลินสุด
ก็วัดให้มันเท่ากันสองข้าง
นี่แหละ
มันจะ balance กัน
พอจะเข้าข้อแล้ว
อ๋อยากตอนแรกพอทำไปเรื่อยๆก็เพลินใช่ไหมครับคือเดี๋ยวเราจะมาสาธิตท่าต่างๆนะครับปกติอาจารย์ให้ผู้สูงอายุทำท่าไหนบ้าง
ก็แขนไหล่
ไหนทำให้พี่บ๊วยดูเดี๋ยวเขาจะประยุกต์ได้นะครับอ่า
อ่ะ แขนไหล่
อ่านี่ไหล่หลัง
อ่า
อันนี้ได้ท่าไหนบ้างได้ส่วนไหนบ้างครับ
ไหล่ไหล่ด้วยแล้วก็หลังด้วย
ไหล่ด้วยและหลังด้วยใช่ไหมครับครับ
อ่ะแล้วมี
อ่า
อ่า
อันนี้
อ่า
ครับลักษณะเหมือนบิดขี้เกียจ
มีไหล่ บิด
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่บิดขี้เกียจครับ
อ่า
อะไรครับ
อ่ามี
ยืดกันยืด
มีหลังด้วยไหล่อันนี้ไหล่เหมือนกัน
อืม
หลังอ่ามีนวดหลังมีเกาหลังด้วยอ่าเกาหลังแล้วก็อ้อมหลังแต่จริงๆก็คือหัวไหล่เนี่ยแหละครับอ่าเกาหลังแต่จริงๆใช้ไหล่
อ่า
แล้วมีอะไรครับอาจารย์
อ่ามีขาก็จะใช้อ่าใช้เหมือนยก
อ๋อ
weight weight training เหมือนกัน weight training เหมือนกัน
มีมากครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างผู้สูงอายุเนี่ย ถามว่าให้เขาไปออกกำลังกาย อ่า บางทีเราก็ เราไม่ อ่า เขาไม่มีเวลาบ้างแหละ มีข้ออ้างอย่างนู้นอย่างงี้บ้างแหละ ไม่อยากออกบ้างแหละนะครับ แต่พอมีพวกอุปกรณ์เนี่ยนะ เขารู้สึกว่า เออ มันออกกำลังกายง่ายขึ้นนะ นะครับ อ่า แล้ว แล้วรู้สึกว่า เอ่อ พอมาออกร่วมกันเนี่ย มันรู้สึกว่าสนุกสนานนะครับ แล้วก็ อ่า รู้สึกว่า เฮ้ย พอเราออกกำลังกายเครื่องนี้ได้ มันน่าจะไปทำเครื่องอื่นได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คาดว่าต่อยอดไว้ว่า ถ้าเรา ถ้าคนสูงอายุของเราเนี่ยสนใจที่จะออกกำลังกายมากขึ้น เราก็จะ เอ่อ ร่วมกับการอาชีพเพื่อที่จะผลิตให้มากขึ้นขึ้นไปอีก เพื่อให้เพียงพอต่อผู้สูงอายุของเรานะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ได้เครื่องมือเป็นต้นแบบความคิดเป็นต้นแบบในการที่จะให้ผู้สูงอายุเริ่มที่จะออกกำลังกายดีดีครับ
ความรู้สึกวันนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความสุขข้างในอ่ะคือ คือเราสามารถที่จะมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับให้กับคนอื่นได้เออแล้วก็มอบสุขภาพที่ดีๆให้เขาอ่ะ
เอ่อผมมักจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดขณะที่เราทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ใครดูอะแล้วเราแล้ววันหนึ่งทำไปได้สักระยะหนึ่งไม่มีใครเห็นเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะคนที่เห็นก็คือตัวเรานั่นแหละจงฝึกภูมิใจในตัวเองแล้วงานที่คุณทำคืองานที่มีคุณค่าไม่ว่าคุณจะทำคิดว่างานคุณเล็กหรือใหญ่แต่สำหรับผมมันคือความยิ่งใหญ่เสมอหัวใจที่ปล่อยอัตตามันมหัศจรรย์มากนะก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะมีจิตอาสาแล้วเคยเป็นและตอนนี้ไม่ได้เป็นหรืออยากจะเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในขณะจิตใดตอนนี้เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนร่างกายคิดจะเป็นจิตอาสามันก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ
เรียกว่าสร้างทั้งเสียงหัวเราะนะครับได้ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายนะครับรวมถึงเครื่องออกกำลังกายที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมง่ายๆแต่ประโยชน์มหาศาลนะครับผู้สูงอายุก็เรียกว่าดีใจนะครับเป็นอีกหนึ่งกุญแจที่จะไขไปสู่การที่จะมีสุขภาพที่ดีได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าคนมันพันอาสาของเรานะครับจะไปทำกิจกรรมดีๆที่ไหนเป็นภารกิจอะไรเราไปชมตัวอย่างกันครับ
สำหรับผมผมว่าจิตอาสานะผมว่าคือการช่วยเหลือเบื้องต้นไม่ต้องช่วยเหลือแบบเต็มที่ก็ได้ถ้าคือคุณมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้คุณช่วยก่อนเลยครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ กลับมาติดตามรายการคนมันพันอาสาได้ใหม่ครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ที วี บุรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบุรพาครับ